โจทย์ให้หาผลบวกของเลขตั้งแต่ 1 ถึง 41 โดยเลขแต่ละจำนวนมีเครื่องหมายสลับกัน เริ่มจากตัวแรกเป็นบวก ตัวถัดมาเป็นลบ แล้วก็สลับเป็นบวก ลบ บวก ลบไปเรื่อยๆ ให้มองโจทย์ข้อนี้เป็นลำดับเลขคณิต 2 ชุด ชุดหนึ่งเป็นบวก อีกชุดหนึ่งเป็นลบ แยกคิดทีละชุดและนำผลบวก 2 ชุดมารวมกัน ชุดที่เป็นบวกกับชุดที่เป็นลบ เป็นลำดับเลขคณิต ซึ่งหาผลบวกได้จากสูตร พจน์แรกบวกพจน์สุดท้ายคูณด้วยจำนวนพจน์หาร 2 เรารู้พจน์แรกและพจน์สุดท้าย แต่ยังไม่รู้จำนวนพจน์ ดังนั้นสิ่งแรกที่จะต้องหาก็คือ ในแต่ละชุดมีจำนวนพจน์อยู่กี่พจน์ เริ่มจากชุดที่ 1 เนื่องจากพจน์แต่ละพจน์มีระยะห่างเท่าๆกัน ถ้าเรารู้พจน์แรกและพจน์สุดท้าย จึงสามารถคำนวณได้ว่าเลขชุดนี้มีทั้งหมดกี่พจน์ ระยะห่างของเลขแต่ละพจน์เรียกผลต่างร่วม 1 กับ 3 ต่างกันอยู่ 2 3 กับ 5 ต่างกันอยู่ 2 ทุกพจน์จะต่างกัน 2 ในตัวอย่างนี้จะแสดงให้เห็นว่าเราจะคำนวณจำนวนพจน์ได้ยังไง สมมติว่าเลขชุดนี้มีเพียง 3 พจน์ คือพจน์ที่ 1 พจน์ที่ 2 พจน์ที่ 3 ถ้านำพจน์แรกมาลบกับพจน์สุดท้าย คือ5ลบ1จะได้ 4 4 คือระยะห่างจากพจน์แรกถึงพจน์สุดท้าย เรารู้ว่าแต่ละพจน์ห่างกันอยู่ 2 ถ้าระยะห่างทั้งหมด 4 หารด้วย 2 ซึ่งเป็นผลต่างร่วม ผลหารคือ 2 2 หมายถึงมีจำนวนช่องอยู่ 2 ช่องนับจาก 1 ออกไป ตัวเลขแต่ละตัวจะคั่นด้วยช่อง 1 ช่อง เพราะฉะนั้นถ้ามี 2 ช่องก็คือมีเลขอีก 2 จำนวนที่อยู่ทางขวาของ 1 ถ้านับตัวเริ่มต้นคือ 1 ด้วย นั่นแสดงว่าเลขชุดนี้จะมี 3 จำนวน เราสามารถนำหลักการนี้มาสรุปเป็นสูตรเพื่อให้ง่ายในการนำไปใช้ในครั้งต่อไป สูตรคำนวณหาจำนวนพจน์จะเท่ากับพจน์สุดท้ายลบพจน์แรก หารด้วยผลต่างร่วมและบวก 1 ถ้านำสูตรนี้มาใช้กับเลขชุดที่ 1 จะได้ว่าพจน์สุดท้ายคือ 41 พจน์แรกคือ 1 41ลบ1จะได้ 40 40 หาร 2 จะได้ 20 20 บวก 1 ก็คือ 21 เลขชุดนี้มีทั้งหมด 21 พจน์ เมื่อทราบจำนวนพจน์แล้วสามารถหาผลบวกของเลขชุดนี้ได้จากสูตร พจน์แรกบวกพจน์สุดท้ายคูณด้วยจำนวนพจน์และหาร 2 พจน์แรกคือ 1 พจน์สุดท้ายคือ 41 จำนวนพจน์ 21 พจน์หาร 2 ผลบวกของเลขลำดับชุดนี้คือ 441 ชุดที่ 2 เป็นเลขติดลบ การบวกเลขลบจะได้ผลบวกเป็นลบ วิธีการบวกเลขลบทำเหมือนการบวกเลขบวก เพียงแต่เราใส่ลบในขั้นตอนสุดท้ายของคำตอบ ดังนั้นเราสามารถประยุกต์วิธีการที่ใช้ในชุดที่ 1 มาใช้กับชุดที่ 2 ได้ การคำนวณหาจำนวนพจน์ใช้สูตรเดียวกัน พจน์สุดท้ายลบพจน์แรก พจน์สุดท้ายคือ 40 พจน์แรกคือ 2 40 ลบ 2 หารด้วยผลต่างร่วมคือ 2 บวก 1 จะได้ 20 ชุดที่ 2 มี 20 พจน์ ผลบวกของชุดที่ 2 จะเท่ากับพจน์แรกคือ 2 บวกพจน์สุดท้ายคือ 20 คูณด้วยจำนวนพจน์คือ 20 หารด้วย 2 จะได้ 420 เนื่องจากตัวเลขแต่ละตัวเป็นลบ ดังนั้นผลบวกจะต้องเป็นเลขติดลบก็คือได้ผลบวกเป็นลบ 420 นำชุดที่ 1 และชุดที่ 2 มาบวกกัน 441 บวกด้วยลบ 420 ก็คือ 441 ลบ 420 จะได้ 21 ผลบวกของเลขชุดนี้คือ 21